รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานจิ๊กโก๋ fishing ของเราลุยอีกแล้วครับ เปลี่ยนแผนครับจากที่พรานตั้มทำอุปกรณ์ไว้ ว่าจะไปใส่อย่างก็
กุ้ง
ใส่กุ้งครับ ใส่บ่อกุ้ง เปลี่ยนแผนครับ พอดีพรานเพลินหยุดงาน เราก็ได้จะไป หว่านแหแล้วก็ปักเบ็ดกัน พอดีพรานเพลินโทรมาครับพรานเพลินพร้อมแล้วครับ จะลุยแล้วครับวันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวไปติดตามผลงานของเรานะครับ วันนี้จะหมานหรือไม่หมานนะครับบังเอิญวันนี้เสร็จงานเร็วก็เลยโทรหาทีมงานนะครับ หยุดพร้อมกัน แต่นี้ต้องทายานวดกันนะครับแหมันหนัก
อุปกรณ์ของเราครับ
ไม่ไหวแล้วครับผม
นี่ครับจะไป
นี่อุปกรณ์นะครับผม
ปักเบ็ดด้วยนะครับ
ส่วนแหอยู่ในถุงนะครับแหใหญ่
แหนี่ผืนใหญ่ครับ ห่างหายไปนานครับ ไม่รู้จะได้ผลงานมาให้ท่านผู้ชมไหมครับ เดี๋ยวรอติดตามกันถึงหน้าหมายกันอีกทีครับ เดี๋ยวต้องไปขุดไส้เดือนกันอีกครับผม
นี่ครับ พนักงานทอดแหตอนนี้ยังมองหาหมายอยู่ครับ ไม่เจอหมาย
ด้านล่างครับทอดด้านล่างขึ้นมา
ไม่เจอหมายสักทีครับ เดี๋ยวโชว์วงสวิงครับ ไซครับ ไซลัน นี่ครับ เป็นประตูปิดเปิดปิดไซครับ ใช้น้ำหนักของก้อนหิน ในการปิดครับ แล้วก็มี เดือย เป็นสลักอยู่ข้างในครับ ถ้าปลาไปโดน ว่ายเข้าไปโดนก็ประตูมันก็จะปิด ขังปลาอยู่ข้างในครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เดินทางมาถึงครึ่งทางครับ เบ็ดก็เหลืออยู่อีก เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ20 กว่าครับ น้ำก็เริ่มลึกไปเรื่อยๆ
ไม่รู้น้ำที่ไหนมาไม่รู้นะครับ น้ำมันสามารถเรา
เนื่องจากฝนตกมาหลายวันครับ
แห้งหมดแล้ว
น้ำหลากมาจากที่อื่นครับ นี่ครับเทคนิคการเกี่ยวเหยื่อครับ
ตอนนี้ลุงหนวดจะลองไป ทดสอบดูครับจะข้ามไปด้านนู้นนะทุกคนเป็นกำลังใจลุงหนวดด้วยไม่รู้น้ำลึกหรือเปล่าลุง หนวดจะไปเทสดูครับ ลุงหนวดก็ ทอดสุ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทอดไปเรื่อยๆเดี๋ยว เสร็จจากการทอดแหของเราก็ น่าจะเป็นไปยามปลาใช่ไหมเจ๊เป่ง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปยามปลาที่เรา
พยายามเบ็ดปักครับ
เบ็ดปัก ทอดแหลงไปถึงด้านล่างแล้วนะน้ำเชี่ยวมากจริงๆวันนี้ ไม่เจอตัวเลยครับ จากที่เรา หมายไหนทอดได้ วันนี้ก็ทอดไม่ได้แล้วครับน้ำมันลึกจริงๆครับ วันนี้อุปสรรคมากมายเดินป่าลุยเขาลุยน้ำครับวันนี้ ความสุขเล็กโอ้ย
น้ำเยอะ
ยังได้อยู่ เอา เขายังไม่ผิดหวังเว้ย ลุงหนวดแล้วครับ
น้ำมันเยอะมากเลยครับวันนี้
สมฉายาครับไม่เคยทำผิดหวังครับ อย่างน้อย วันนี้เราก็เจอตัวครับ ปลาแล้วครับลุงหนวดนี่
ประจัดครับผม
โอ้ปลาจาดปลาจาด
อยู่ในตระกูลของปลาตะเพียนหรือเปล่าครับ
อยู่ในตระกูลน่าจะตระกูลปลาตะเพียนนะ
ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ
ถือว่าภาษาไทยอาจจะเรียกปลาตะเพียนนะแต่บ้าน
ปลาตะเพียนก็เหมือนกันนะ
ดูดีๆนะครับสีมันจะ
ขีบจะเป็นสีแดง
หม่นๆนะครับขุ่นๆนะครับปลาตะเพียนนี่เกล็ดจะใส
ได้แกะได้ใช้งานแล้ว
โอ้ วันนี้นึกว่าที่ใส่ปลาไม่ได้ใช้งานแล้วครับ
น้ำมันเยอะจริงๆนะครับดูนะฮะ
แต่อย่างน้อยก็ไม่ผิดหวังครับ มาเป็นกำลังใจให้เรานะครับหลังจากที่ เราไปทอดแหมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ป่ามครับลุงหนวดก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับได้ปลามาหนึ่งตัวครับ หลังนี้เหยื่อหมดครับแต่ไม่เจอตัวครับ ไม่รู้ว่าปูมากินหรือเปล่า
ครับตัวแรกเรา
นี่ เอาแล้วทุกคนครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับตบทหารครับของจริงครับลุงหนวดของจริงครับผม
ปลากระทิง ครับตัวแรก
ปลากระทิงครับปลากระทิงจ้า
ไฟสวยๆครับไฟสวยๆ
ปลากระทิงละหัวเฉียบหัวเฉียบ อีเอ้ยละลอยตายน้ำมาบ่มีเสื้อผ้าสะเดอแหลมเปียบ
นี่เชฟเก่งเห็นตัวแรกแล้วอารมณ์ดีเลยครับ อารมณ์ดีเลยครับ
หยิบไว้ก่อนครับหยิบไว้ก่อน
ถือไว้ก่อนเด้ออะไรที่ได้ตัวเชฟเก่งถือไว้ก่อนเด้อ เอาละครับ ที่สคันนี้ก็เหยื่อหมดอีกนะครับ เหยื่อหมดจ้า ยาวไปครับ
ทำอะไรกินดีนะเนี่ย
อย่างน้อยก็ไม่ปามนะเด้อทุกคนเบ็ดปัก
อุบะ
อุ๊บปลาแค้วบ่ะ
อุบหลวมอุบหลวม
ดูนะครับจากน้ำอยู่นู่นนะครับด้านในสุดๆนะครับ
นี่ตัวใหญ่เด้อตัวนี้ใหญ่เด้อ เชฟเก่งตัวนี้ใหญ่เด้อ มาลุ้นและเป็นกำลังใจให้ลุงหนวดและเชฟเก่งนะเราจะเจออีกกดไหม อันนี้เหยื่อยังอยู่ครับ เหยื่อยังอยู่
เกือบหมดครับยังไม่หมด
จากปกตินี้ถ้าเราไม่ทอดแหด้วยนะเรากะว่าจะใส่สัก2 รอบ แต่วันนี้เราทอดแหไปด้วย ก็ลุ้นดูลุ้นดูว่าเราจะได้กี่ตัว เหยื่อหมดอีกแล้ว ตอนนี้เรายามาทั้งหมด9คันแล้วนะทุกคน เพิ่งได้1ตัวนะ
ไปได้ยัง
เดี๋ยวดูเลย ตอนนี้เราก็เก็บมาประมาณสัก20 กว่าโอ
โอ้โห้
ย
ปลาดุกอุ้ย
ครับมาแล้ว
ปลาดุกอุ้ย เอาแล้วก็ยังมาอยู่บ้า
ครับ
20 กว่าหลังครับตัวที่2มาแล้วครับปลาดุกอุ้ย
อยากกินพอดี
<laughs> วิ่งเบาๆครับตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวมีแฟนคลับลุงหนวดบอกช่วงนี้ทำไมไม่ทำคลิปหาปลา จริงอยากทำนะครับ คือติดงานกันจริงๆครับทุกคน
หาเงินก่อนครับ
ช่วงนี้ต้องหาเงินครับยกลง
ว่างจากหาเงินก็มาหาปลาครับ
<laughs>
อยากเห็นพวกเราไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
ครับผมอยากเห็นลุงหนวด เชฟเก่งทำอะไรนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับอันไหนที่เราทำได้เราก็จะทำนะครับ <laughs> กี่ตัวแล้วครับ
20ครับ
<laughs> หลังจากตกปลา ปักเบ็ดนะครับปักเบ็ดทอดแห ได้อยู่3ตัวครับตอนนี้เชฟเก่งทำอะไรครับ
เก็บผักครับ
ปักอะไรเอ่ย
ตำลึงครับตำลึง
ตอนนี้
ไม่ได้ปลาก็จำเป็นต้องเอาผักแล้วครับ
ไม่ได้ปลาต้องเก็บผักแล้วทุกคน
วันนี้ จากที่เรามา ปักเบ็ดแล้วก็ หว่านแหนะครับ ผลงานของเราก็มี3ตัวครับ ปลาดุกยักษ์ครับ แล้วก็ ปลากระทิงแล้วก็ปลาจาดครับ เราถึงต้องได้มี ของชิ้นนี้กลับไปด้วยครับ <laughs> ผักแคบครับหรือผักตำลึงครับ จะไปทำเมนูด้วยกันนะครับ
อุปปลาครับผม
อุปปลาใส่ผักครับเจอผักอะไรเดี๋ยวเก็บไปตามทางอีกนะครับ แล้วก็
ฝาก ผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อยครับ
ฝากผลงานของทีมงานจิ๊กโก๋ fishing แล้วก็ ลุงหนวด พานตั้ม ไปด้วยนะครับถ้า ถูกใจหรือชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ลุงหนวดเอาสักหน่อย
วันนี้ก็คงต้องล่ำลาทุกๆคนไปเพียงแค่นี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับให้ลุงหนวดแล้วก็กับทีมงานจิ๊กโก๋ fishing ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลุงหนวด ขอลาก่อนนะครับผมกลับบ้านก่อนครับผมสวัสดีครับ
หลังจากที่เรา ไปล่าปลาดุกยักษ์มาครับ เราก็จะมาทำเมนูวันนี้อุ๊บครับ อุ๊บไต อุ๊บปลาครับอุ๊บแบบไทยใหญ่นะครับหรือว่าอุ๊บไตครับ เนื่องจากปลาของเรามีมากมายจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วครับเราถึงต้องมีเครื่องเคียงครับหรือว่าโอนมันครับ
มีอะไรบ้างครับเชฟเก่ง
มี ผักแคบครับหรือผักตำลึงครับ ผักหวานบ้านครับ มะแขว้งครับหรือมะเขือพวงครับ มะนอยหรือบวบครับ <laughs> ผักกูดครับ มะเขือคันครับหรือมะเขือคืนครับ ยอดพริกครับ ข่าตะไคร้หอมขาว หอมขาวหอมแดงมะเขือส้ม พริก กะปิเกลือ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ อุ๊บไตครับใครเคยกินก็ ทำผิดหรือถูกไงก็แนะนำได้นะครับ
เดี๋ยวขอช่วยกันเด็ดผักแล้วก็เตรียมเครื่องแกงแป๊บนึงครับ
อ้าว ครับพนักงานเด็ดผักครับวันนี้พนักงานเด็ดผักครับ
นี่ครับพนักงานของเราครับลุงหนวดพนักงานเด็ดผักแล้วก็
หลังจากเป็นพระเอกในการล่าปลาวันนี้ก็จะมาเป็นพนักงาน
เราจะขอไอ้ชำแหละปลาให้ก่อนนะครับ
อ๋อชำแหละปลาครับชำแหละปลาทั้งนั้นเราสองคนก็จะเด็ดผักแล้วครับ
ลุงหนวดจะไป ชำแหละปลานะครับเดี๋ยวให้ลุงหนวดไปชำแหละปลาแล้ว
เดี๋ยว รอดูตอนไอ้เสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าไอ้หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงครับจะเหมือนไอ้เชฟหรือว่าจะเหมือนลุงหนวดนะครับ
อ๋อเดี๋ยวไปถ่ายตอน ขอดเกล็ดเลยครับเดี๋ยวผมจะเด็ดผักก่อนครับ
หมดโจ้ก็เลยมันก็ลืมอะไรเดี๋ยว
อะไรก็ได้นี่ก่อน
สังเกตระยะสโตกในการขอดเกล็ดนะครับ ระยะชักจะไวมากครับ
รอบมันจัดครับผม
ตัวใหญ่เหมือนกันครับปลาจาดครับ เลยอยากมาทำเป็นเมนูอุ๊บนะครับ แล้วก็ปลาดุกแล้วก็ปลากระทิงครับ3ตัวแต่ก็สามารถทำเป็นเมนูได้ครับผม
วันนี้ก็ยังดีนะครับที่ยังได้ตัวอยู่เพราะว่าวันนี้น้ำขึ้นจริงๆนะครับผมแต่ก็ ยังได้มาได้กินอยู่นะครับ ตัวอาจจะไม่ใหญ่ เดี๋ยวตัวใหญ่จะจัดให้ทีหลังนะครับผม รอน้ำลด
หลังจากที่ช่วยกันเด็ดผักอะไรเสร็จครับหั่นปลาเสร็จอุปกรณ์ครบครับพริก เชฟเก่งโขกเครื่อง แกงเรียบร้อยครับ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อครับเชฟเก่ง
ตอนนี้เราก็จะทำการปรุงแล้วครับจะทำการประกอบอาหารในครั้งนี้ โดยใช้เทคนิคขั้นเทพครับชั้นสูงครับ
เอาเลยครับ
เราจะวางกระทะบนไฟบนเตานะครับ
วางไว้บนเตาเฉยๆเราจะไม่ใส่ไฟครับ
เราจะไม่ใส่ไฟครับเดี๋ยวเราจะผัดให้มันสุกโดยที่การไม่ใส่ไฟครับ
แล้วก็ ไม่ใส่ไฟครับ
พูดเล่นครับ
หยอกหยอก
เขาจะเป็นการคลุกนะครับ
ขยะมีนาครับ นี่ครับทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับอันนี้คือเครื่อง ทุกอย่างเลยครับทุกอย่าง
ทั้งไหนเลย
เครื่องที่โขกเสร็จนะครับเครื่องแกงโขกเสร็จ
ข่าตะไคร้ครับ
ปลาที่หั่นนะครับ
คลุกเข้าไปครับ
ข่าตะไคร้
ขมิ้นอยู่ไหนครับผม
หอมแดงหอมขาวเครื่องอะไรก็โขกมาใส่ทุกอย่างเลยนะครับ
ใส่ขมิ้นด้วยครับ
แล้วก็ขมิ้นครับ ขมิ้นครับ
ขมิ้นหน่อยนึงนะครับ
ใส่ขมิ้นลงไปครับ
ขมิ้นผงครับขาดไม่ได้ครับอาหารไทยใหญ่
อาหารไทยใหญ่ของเราเนื้ออุบแบบไตๆครับ
เราจะใส่เครื่องผงก่อนครับเกลือครับ
ทุกอย่างใส่ไปก่อนนะครับทุกคน
เกลือครับเกลือใส่เกลือหน่อยนึงครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มครับ
ใส่เกลือลงไปบะลี่
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ที่เรา
ผงนัวครับผงนัว
การโฆษณาครับ
ผงนัวครับ
ใส่เยอะอร่อยเยอะครับใส่น้อยใส่น้อยอร่อยน้อยครับ
ใส่ไปเลยครับ แล้วแต่ชอบนะครับ
แล้วเราก็
นี่ครับทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ
จะทำการ
หรือว่าที่เคยเห็นก็
ละลายครับ
นี่ครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ
ละลาย วัตถุดิบครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งไฟนะทุกคนไม่ได้ใส่ไฟครับเอาเลยครับ
ขอครับ
คนคงจะงงครับ แต่
คลุกครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม
นะครับทุกอย่างครับแม้กระทั่ง
ทุกอย่างเลยนะครับนี่ครับ
ผักที่เราจะใส่นะครับ
ผักที่เราเมื่อกี้นะครับมีตำลึงมี ผักกูด
มะเขือพวง
มีมะเขือพวงมี
ยอดพริก
ยอดพริกแล้วก็ผักหวาน ผักหวานอะไร
ประวันบ้าน
ผักหวานบ้านนะครับไม่ใช่ผักหวานไหนนี่ครับผักหวาน
ป่า
ป่านะครับ เราจะใส่ให้หมดครับทุกคน
เอาลูกโดดครับ
ก็ตามด้วยนี่นะครับ
ถั่ว โอ้โห
พริกครับแล้วแต่ชอบเนอะอันนี้ลูกโดด
โดดลงไปครับ
โดดไปแล้ว โดดลงไปแล้วแล้วก็ตามมาด้วย
<laughs>
มะเขือแจ้มะเขือคันหรือเปล่า
มะเขือคันมะเขือแจ้หรือมะเขือคืนครับ
มะเขือคัน เดี๋ยวมะเขือคืนนะครับ ทางไตใหญ่จะเรียกมะเขือคันนี่มะเขือคัน ไม่รู้นะครับอันนี้วิถีของใครวิถีมันนะครับ
คนเมืองนี่มันจะคล้ายๆแกงแคเนาะแต่ว่า ทำไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
แกงแคนี่เขาจะคั่วพริกก่อนนะครับ จะคั่วพริกคั่วอะไรให้มันหอมก่อนแต่นี่
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ
เชฟเทวดาครับ
ตอนนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วครับทุกคน
เอาทีนี้ครับถึงเวลาเปิดไฟครับ
ตัวฟ้องอ่ะ
เนกินพี่เนกิน
นี่นั่นน่ะ
โอเค
ครับผม
นี่ครับคลุกเคล้าให้กันเข้ากันเสร็จแล้วก็เปิดไฟปานกลางครับ
ไฟกลางก่อนครับเดี๋ยวพอมันเดือดแล้วค่อยเบาไฟอ่อนครับ
แต่มีของน้าได้เยอะ
ห้ามคนแล้วนะครับหลังจากนี้เราห้ามคนแล้วนะครับทุกคน นี่ครับหน้าตาจะประมาณนี้ครับ
น้ำล้างครกใส่ดีกว่าเดี๋ยว นี่ครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ
หลังจากที่เดือดแล้วนะครับตอนนี้ก็รอเชฟเก่ง
เดี๋ยวเลย
ใส่น้ำจากก้น ครกครับ สูตรเด็ดของเชฟเก่งครับ นี่หัวลงไป คราวนี้ก็รอกินอย่างเดียวใช่ไหมครับเชฟเก่ง
ใช่ครับ
ห้ามคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปิดฝา
ปิดฝาเลยปิดฝาเลยครับ
รอต่อไปครับเดี๋ยวสักครู่ได้กินแน่นอนครับผม ระหว่างที่รอครับ
ครับผม
ลุงหนวด
กินถั่วรอครับผม
กินถั่วรอครับ <laughs> รอไปเบาๆครับ
FC บอกว่าทำไมไม่ชวนน้องมดที่จริงชวนนะครับแต่น้องไม่ว่างนะครับวันนี้ก็ชวนอยู่นะครับแต่ว่าน้องติดธุระต้องขึ้นบนดอย แต่ว่าถ้าลุงหนวดกับไอพี่ตั้มเชฟเก่งได้ตัวใหญ่มาเดี๋ยวจะมากินด้วยนะตอนเย็นน้องแกบอกนะครับแต่บังเอิญก็ได้มาอยู่นะครับแต่ตัวไม่ใหญ่
เดี๋ยวรอเราว่างพร้อมกันจริงๆแล้วก็ค่อยนัดน้องมดอีกทีนะครับ ทุกคนที่ว่าอยากเห็นน้องมดในช่องผมเราไม่ได้ไปไหนนะครับคือ
ต่างคนต่างทำงานนะครับผม
งานลุง หนวดก็ยุ่งงานผมก็เยอะจริงๆครับแล้วก็น้องมดก็มีภาระหน้าที่หลายๆอย่างของเขานะครับ เรายังไม่ หลังจากรอเชฟเก่งมาประมาณ8 ชั่วโมงครับ เป็นไงครับตอนนี้เชฟเก่ง
ตอนนี้เริ่มจะได้ที่แล้วครับ แต่ยัง ไม่ได้ 100% ครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำอยู่ จริงๆเนี่ยจะต้องให้มันน้ำมันแห้งน้ำมันงวดลงไปจนเหลือแต่ ผักกับ ปลานะครับ แต่ว่าใจร้อนครับรอไม่ไหวแล้วครับ นี่เราจะตักเสิร์ฟแล้วครับ
ตักเสิร์ฟพร้อมลุยครับ
พร้อมลุยแล้วครับ ตัวปลาครับโอ้โห โอ้โห
ควัน ปลาไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ย
ขออนุญาตตักแค่นี้ก่อน เดี๋ยวให้มันตั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ตุ๋นต่อไปครับ อุ
ตุ๋นต่อไปให้เธอ
บหรืออ่อมหรือตุ๋นครับอยู่ใน ความคิดของผมอยู่ในประเภทในการทำอาหารเดียวกันครับคือเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็ ปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ครับ แล้วเรามาดูกันว่า มันจะเป็นจะได้
พร้อมเสิร์ฟครับ
ต้องหลายช้อนครับเดี๋ยวติดโควิดครับแต่กินถ้วยเดียวกันครับ แขกผู้มีเกียรติท่านแรกที่เราจะได้รับเชิญมาชิมในวันนี้ก็คือ
เชฟเอาก่อนเลยครับผม
ลุงหนวดครับ ผู้หา แล้วก็ ผู้ทำ เชิญครับ
เชิญครับ
ส่วนผมจะทำหน้าที่ของผมต่อไป
<laughs>
ขอผักเลยนะครับ
ให้เกียรติลุงหนวดเป็นผู้ชิมก่อนนะครับ
มันอร่อยจริงๆครับอยากให้ทุกคนมาชิมด้วยกันมากเลยครับนี่คือเรื่องจริงครับผม
โอ้ว้าวสุดยอดแต่กลิ่นหอมมากทุกคน
กลิ่นหอมมากเลยครับอันนี้เขาเรียกว่าแบบขลุกขลิกนะครับมีน้ำนิดนึงยังไม่แห้งจริงๆนะครับผม
คราวนี้ตาเชฟเก่ง
แล้วก็หอมมาก
หอม หอมจนน้ำยาใหญ่ยืดเลยครับตอนนี้
น้ำลายใหญ่ไหมเชฟ
กินดีครับ
อร่อยมากเลยครับอร่อยมากเขาเรียกแบบขลุกขลิกครับผม
ผมชอบปลาดุกครับ
ผักก็เปื่อย นั่นแหละครับปลาดุก
ปลาดุกอุ้ย
ผมชอบเหมือนกัน
<laughs> ชอบเหมือนกันครับผมกินแล้วก็หนึ่งปลาดุก
ลองดูครับ
นี่แบบขลุกขลิกครับผม
กินผักด้วยครับโอนครับเขาเรียกว่าโอน
ปลากูดครับปลากูดอยู่ไหนเอ่
เราต้องมี
ย
ผักครับ
ครับ
ถ้าเป็น คนเมืองก็ห้องแก่งแคเนาะแต่ว่าเนี้ยแบบคนละอย่าง
หากินหาอยู่นะครับ
นี่ใช้น้ำมันนักหน่อย
นี่คือหากินหาอยู่ แบบสบายสบาย
หอมอ่ะ
มันอร่อยจริงๆนะครับเนี่ย <laughs> เอาลองหัวหน้าตั้มลองดูบ้างครับ
อร่อยครับ มันหอม แล้วก็ หอมกลิ่นสมุนไพรแล้วก็ หวานของน้ำผักหวานของตัวปลา แล้วก็ปลาไม่เละครับนี่สูตรนี้ จะทำให้ก้างเปื่อยแล้วก็ ปลาไม่เละครับยังเป็น
ชิ้น
ดุนๆอยู่เลยครับ อันนี้เนาะ
ควันยังขึ้นเลยครับโอ้โห
เอาลองหัวหน้าตั้มดูบ้างครับผม
เอาครับผม
เดี๋ยวขอชิมก่อนครับเดี๋ยวขอชิมก่อนครับ
ครับหัวหน้าตั้มลองดูครับ
นี่ครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับเจ้าของช่องจิ๊กโก๋ fishing ครับ
<laughs>
คนนี้ครับ ตั้มจิ๊กโก๋ fishing ครับ
ตั้มเชิญยิ้มครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ลุงหนวดนะครับไม่ใช่เชฟเก่งเชฟหนวดครับวันนี้ครับเจ้าของช่องครับ เห็นตัวเป็นๆแล้วครับวันนี้
อร่อยครับ อร่อยเยี่ยมเยี่ยมเลยครับ เหมาะขนาดนี้ครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ครับเจ้าของช่องการันตีครับ
เหมาะจะเตะละ อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆ
แต่พวกผมยังเป็น ทีมงานครับ
ทีมงานที่โกพี่จริงครับ
ทีมงานจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งกันทุกคนครับ
มีตั้มมีเชฟก็ต้องมีลุงหนวดครับผม
ไม่เคยทิ้งกันนะผมทีมงานเรา
เออ เอา โอ้จะโย
ทีมงานเราไม่เคยทิ้งกันครับลุยครับพร้อมลุยครับ
ลุยก็ลุยด้วยกันครับผมยามทำงานก็ทำงานด้วยกัน ครับผมยามกินก็กินด้วยกัน
เดี๋ยว
มีหน้าที่ก็หาตังค์ครับ
พวกผม
มีหน้าที่ต้องหาตังค์
ว่างก็หาปลาครับ
<laughs> ทำงานครับช่วงนี้ทุกคนมีภาระทำงานครับเดี๋ยวผมแล้วก็ลุงหนวดเชฟเก่งก็จะขอล่ำลาทุกคนไปด้วยบรรยากาศนี้ครับผม
ทุกคนมีภาระครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับเจอกันในปีหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ